สวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับ ผมให้ เอฟ ซี ชมเหรียญที่มีความงดงามคมชัดเข้มขลังและเป็นเหรียญที่นิยมมากๆอีกหนึ่งรายการเหรียญนะครับ นั่นคือเหรียญรูสิบสตางค์ลายกนกแข้งสิงห์พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ในหลวงรัชกาลที่แปดนะครับ ซึ่งด้านหน้าหมายถึงด้านที่ผมให้ เอฟ ซี ชมด้านแรกเนี้ยจะได้ข้อความสิบสตางค์นะครับ รัฐบาลไทยนะครับ รัฐบาลไทยอ่ามีลายกนกเรียกว่าลายกนกแข้งสิงห์อยู่รอบๆเหรียญแล้วตรงกลางมีตาอุณาโลมนะครับ แต่ว่ามีรูตรงกลางครับพลิกไปให้ชมด้านหลังมีลวดลายอย่างที่เห็นจารึกข้อความพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่นะครับ ซึ่งตรงกับสมัยในหลวงรัชกาลที่เก้าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลครับ เป็นเหรียญในรายการเหรียญที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับ เพราะจัดสร้างด้วยโลหะเงินนะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ ที่มีความสวยงามคมชัดและเข้มขลังมากๆนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่มีผู้นะครับนิยมและก็เคารพศรัทธาในพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่แปด และก็ชอบสะสมเหรียญกันอย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับ